สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้พบกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาทุกคน มาบินกันบน map นะครับใช้ชีวิตในรั้วทหารไทยนั่นเองนะครับก็คือเป็น map ของทหารบกนั่นเองนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาขับเฮลิคอปเตอร์บินรอบ map กันนะจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตัวพี่น็อตเองนั้นก็อยู่ทีมศูนย์การบินนะครับของศูนย์การบินทหารบกนะครับกองพันบินที่ 9 นั่นเองเดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาแต่งตัวกันเลยนะครับว่าแต่งตัวเป็นนักบินนะครับแต่งยังไงนะก็คือการแต่งตัวเป็นนักบินก็ต้องใส่ชุดนักบินก่อนเลยนะครับเป็นไงครับโอ้โห อย่างเท่ครับทุกคนนะอย่างเท่นะครับแล้วก็มาใส่นะครับสายเก่งนะครับแล้วก็หมวก นะครับที่ทุกคนจะต้องใส่ นะครับ นี่เลยนะครับพอใส่หมวกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือชุดนักบินนะครับของศูนย์การบินทหารบกนะครับซึ่งพี่น็อตเนี่ยอยู่สังกัดกองพันบินที่ 9 นั่นเองโอ้โห สุดยอดเลยครับตึงเปี้ยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะพา น้องๆทุกคนนะครับไปดูว่าเราจะเบิกเครื่องบินออกมายังไงนะครับซึ่งพี่น็อตเนี่ยทำเรื่องเบิกเครื่องบินไว้แล้วแหละตั้งแต่ตอนประมาณแบบ6 โมงแล้วแต่พอดีไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับก็เพิ่งกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็ มานะครับมาขับเครื่องบินกันแล้วกันนะครับใน map นี้นะ roleplay ใช้ชีวิตในรั้วทหารไทยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดของ สนามบินนะครับที่จะเสกเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้นะครับโล่งๆแบบนี้เลยนะเราก็จะมาเสกเครื่องบินกันนะครับโดยทีมศูนย์การบินทหารบกเนี่ยสามารถที่จะเสกเครื่องบินได้นะครับเสกเครื่องบินได้นะโดยบริเวณตรงโน้ตบุ๊กตรงนี้นะครับต้องอยู่ศูนย์การบินเท่านั้นนะครับจึงจะเสกได้และจะต้องมีใบขับขี่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นซึ่งในนี้โอ้โห เฮลิคอปเตอร์เพียบเลยครับ เยอะมากถูกไหมครับนี่เลยหลายรุ่นมากแต่ว่าพี่น็อตสังกัดกองพันบินที่9เนี่ยสามารถเบิกได้แค่ Bell 212นะครับซึ่งเป็นรุ่น standard เลยนะครับ standard เลยที่เราจะมาใช้กันวันนี้นะ นี่เลยครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้พี่น็อตก็เข้าไปนั่งอยู่ในตัวของเครื่องบินเรียบร้อยแล้วไม่ใช่สิตัวของเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับหรือภาษาทหารเขาจะเรียกว่าอากาศยานปีกหมุนนั่นเอง นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับพี่น็อตก็อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในกันนะครับด้านในเฮลิคอปเตอร์เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โห นะอันนี้คือถ้าให้ขับจริงๆเนี่ยขับไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าแบบว่าของจริงนะเพราะว่าปุ่มเยอะมาก นะครับปุ่มเยอะมากเลยนะโอ้โหอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มเลยนะ ด้านในเฮลิคอปเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เลยโอ้โห ตึงๆนะครับแล้วก็มีที่นั่งอะไรนะครับนี่เลยนะครับมีไฟกระพริบนะครับบอกซ้ายขวาของเครื่องบิน นะครับของเฮลิคอปเตอร์นะครับนี่เลยนะโอเคไปตอนนี้เวลาที่เราจะบินเราก็ต้องลุกก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะโหลดโมเดลฮอไม่ได้ลุกแล้วก็นั่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้พี่น็อตก็อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำการเปิดไฟนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย นะครับปิดประตูซะหน่อย ประตูหลังปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือพร้อมบินเรียบร้อยครับทุกคน นะครับพร้อมบิน นะ โอเคเลย นะครับเดี๋ยวพี่น็อตก็จะพาไปบินชม นะครับใน map นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค take ตัวขึ้นไปเลย นี่เลยนะครับ ศูนย์การบินเวลาบินก็จะออกตัวอย่างนี้นะครับไปดูบรรยากาศ ของ map นี้ตรงนี้ก็เป็นลาน obby นะครับอย่างที่น้องๆเคยฝึกกัน แล้วก็บินไปดูไปชมตรงบริเวณนี้ได้ รู้สึกว่าจะมีคนประทุษร้ายเฮลิคอปเตอร์เรานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม นี่เลย ตรงนี้เป็นตึกมหาดเล็กนะครับนี่บริเวณด้านบนจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับเป็นตึกมหาดเล็กนะครับแล้วก็เป็นโรงเก็บรถถัง ทางขวาแล้วก็เป็นตึกกองบัญชาการ ตรงนี้นะครับ ถามว่าฮอขับยากไหมพี่น็อตบอกเลยว่ายากอยู่ ถือว่ายากนะสำหรับคนที่ไม่เคยหัดขับมาก่อนหรือเล่นมาก่อนอะไรเงี้ยถือว่าขับยากเหมือนกัน นะครับนี่เวลาที่เราลงจอดนะสังเกตได้เลยมันจะมีควันนะครับเป็นม่านควันอย่างนี้เลย นะครับเป็นฝุ่นควันอย่างนี้เลยนะครับนี่ เวลาเราลงจอดก็จะเป็นแบบฝุ่นควันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับนี่ เราก็สามารถที่จะบินลาดตระเวน นะครับเพื่อไปดู ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ มีใครบินมาโอเคขึ้นไหม โอเคครับผมตอนนี้เราก็รับสมาชิกของเราเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อยครับเดี๋ยวพาบินชมเขาก็อยู่ศูนย์ทีมศูนย์การบินนั่นแหละนะ โอเคละ โอเคตรงนี้ก็ จะเป็น ที่ฝึกหัด CQB นะครับนี่ตรงนี้เลย บริเวณด้านนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีสมาชิกเข้ามานั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วพี่น็อตใจดีนะให้นั่งได้ นะครับให้นั่งได้ให้สัมผัสประสบการณ์กันแบ่งๆกันไปนะครับขออย่างเดียวเวลาขับก็คือ อย่า กระโดดโลดเต้นออกจากอากาศยานตรงนี้เป็นที่โรงเรียนนายร้อยนะครับที่พี่น็อตเรียนอยู่ในตอนนี้ใกล้จะจบการศึกษาเร็วๆนี้แล้ว ตรงจุดนี้นะครับนี่เลยนี่คือ โรงเรียนนายร้อยนั่นเองนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนบอกเลยครูที่นี่วุฒิภาวะสูงมากและก็ใจดีมากครับพูดสุภาพเรียบร้อยกันทุกคน โอเค นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณแบบด้านบนนะครับนี่เลยของแมป นี่ที่มันมีเต็นท์กลางอยู่เยอะๆตรงนี้ต้องระวังนะครับตรงบริเวณหน้าค่ายมันจะมีอะไรล่องหนอยู่ไม่รู้ เป็นสายไฟล่องหนอยู่ถ้าเราบินต่ำเกินไปมันจะเกี่ยวเราตกลงไปครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะครับตกหน้าค่ายนี่อายเขามากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะว่าพี่น็อตเนี่ยเคยชนมาแล้วโอ้โหดีนะว่าประคองเครื่องทันนะไม่งั้นก็คือไปเลยครับ ลาโลก ตรงนี้เป็นจุดบริเวณที่เราจะมาฝึกเลื่อนยศเลื่อนขั้นการเป็นลานฝึกนะครับเป็น หอกระจายเสียงตรงนี้นะครับนี่เลย คือบรรยากาศของค่ายเราบริเวณด้านบนนั่นเอง นะครับบริเวณด้านบน พอบินดูแล้วเนี่ยก็ มันก็จะเป็นอีกมุมนึงเนาะที่คนไม่เคยขึ้นไม่เคยขับตรงนี้ตึกสมาร์ทนี่ไงนี่ไงตึกสมาร์ท ตรงนี้ตึกสมาร์ทนะครับ สระว่ายน้ำนะครับแล้วก็โรงเรียน ตึกรบพิเศษนี่เลยที่เราเห็นกันเป็นแบบ ตรงเนี้ยก็คือเป็นของทหารพรานนะครับนี่ ทหารพรานนี่เป็นจุดเกิดที่อยู่สูงที่สุด นะครับสูงที่สุดกว่าใครเลยในนี้เลยนะจุดเกิดของทหารพรานนะครับ ก็จะอยู่กันแบบเป็นเหมือนแบบ หอกระโดดสูงเหมือนกัน ตรงนี้ เมื่อกี้เราเห็นใครวิ่งตุ๊ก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 อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่น็อตจะลองพาบินไปดูตรงนี้นะครับทุกคน มันจะมีเป็นก้อนๆตรงนั้นไหม มันมี ที่ลับอยู่จริงๆมันก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนั่นแหละครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไรครับไม่รู้นะครับ <laughs> น่าจะเป็นแบบจุดซ้อมรบในเมืองหรือเปล่านะ ซ้อมรบในเมืองพวก CQB อะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ นะครับซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นเอง ตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ลงนะแค่พามาดูเฉยๆนะครับใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อผบ.ลอยได้เลยนะครับเป็น ผู้บังคับการศูนย์การบินทหารบกนั่นเองนะครับก็คือพี่ลอยของน้องๆนะก็ติดต่อได้เลยนะครับสมัครใน Discord อะไรต่างๆนะครับไปเลยครับนี่ครับศูนย์การบินครับ ศูนย์การบินทหารบกครับสบบ. ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ให้ขับหลากหลาย นะครับหลากหลายรูปแบบเลย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่น็อตจะลอง ดูนะครับอีกมุมนึงนะเวลาเราบินอยู่ นี่เลยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันบิน autopilot นะ มันก็จะบินแบบ ลอยค้างอยู่งั้นนะครับ นี่ ตึงๆครับทุกคนนี่ เป็นนักบินก็เท่อย่างเงี้ยแหละครับ ตึงเปียะ ตึงเปียะ โอ้โหทั้งชุดทั้งอะไรเท่หมดเลยครับผม นี่เลย นะ ตรงนี้เอง เดี๋ยวตอนนี้มีคนแบบ จะ ยิงต่อสู้ขึ้นมาจากคอเรา เดี๋ยวพี่น็อตจะลองค่อยๆลงจอดหน่อยนะครับถามว่าขับคล่องไหมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแค่พอขับได้นะ สำหรับตัวพี่น็อตนะครับ แค่พอขับได้ ลงแบบนิ่มๆเลยนี่นิ่มๆเลย ชึบ แล้วเวลาเราดับเครื่องนะครับเราก็กดปุ่ม X ได้เลย นี่เลย นี่เครื่องก็จะเบาลงแบบนี้นะครับ เป็นไงทุกคน โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ตึงๆครับทุกคนครับนี่ครับเบล212ครับ เบล212นั่นเอง นี่เลยเนี่ยถ้าเวลาที่เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วเราแบบนั่งอย่างเงี้ยมันจะ bug นะครับเนี่ย เอาแล้วก็ไม่ลงด้วยนะ แล้วก็ไม่ลงด้วยนะ โอ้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  เนี่ยพอดีว่าเฮลิคอปเตอร์มันเบาไง นะครับเฮลิคอปเตอร์มันเบามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เอาถ้าเราขยับตัวมันจะเกิดอาการ bug ได้ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ ไม่ควรหรอกไม่ควรที่จะ กระโดดไปมาอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้เขาฝึกอะไรกัน พี่น็อตไม่กล้าบินต่ำมากนะบอกตรงว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ จริงๆก็ไม่สมควรบินต่ำนะครับเฮลิคอปเตอร์ไปเรื่อยๆรู้สึกว่า เดี๋ยวพี่น็อตจะพาไปเที่ยว มันเหมือนจะมีอยู่นะมันน่าจะบินไปทางนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับมันจะมี map เป็น minimap เล็กๆอีก map หนึ่งนะครับ เป็นเหมือนเกาะไม่รู้มีหรือเปล่า โอ้โห ตกใจเลย นี่ครับผม เป็นเมืองครับเป็นเมือง เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองบินชมดูนะครับที่นี่ก็คือ Impact Arena ครับเมืองทองธานีครับ <laughs> มาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนี่เลยโอ้โห นี่ก็คือเหมือนเป็นการรบในเมืองนั่นแหละนะครับที่ผู้พัฒนาผู้ก่อตั้งเขาสร้างเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะบินชมให้ดูเลย ก็ถือว่ากว้างอยู่นะ ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้โห สุดยอดเลยครับ มีที่จอดฮอด้วย ครับมีรถยนต์อะไรเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาฮอไปจอดดูนะครับ ไม่รู้จอดได้ป่ะนะพี่น็อตด้วย โอเคโอ้โหเกือบตายทุกคน เอาเรื่องครับทุกคนครับนี่ครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่ สามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับ เป็นรูปตัว H นะครับ หมายถึงเฮลิคอปเตอร์ก็มาเที่ยว map ประมาณนี้นะครับนี่เลย ใครจะแวะขี้แวะเยี่ยวเข้าห้องน้ำไปเซเว่นก็รีบลงไปนะครับ ใครจะไปเซเว่นไหมแวะได้ <laughs> น้องๆก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่น็อตก็จะลองลงดูนะแต่ว่าการลงจากฮอเนี่ยโอ้โหมันลงยากอยู่นะ ลงยากอยู่แต่ถ้าเราลงจากฮอเป็นเวลานานๆฮอมันก็จะหายไปนะครับ เฮลิคอปเตอร์มันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นต้องรีบขึ้นรีบลง นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นก่อนเดี๋ยวฮอหายโอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะบินกลับแล้วครับบินกลับ โอเคปิดแค่ตรงนี้พอครับผมรับลมเย็นๆ ไปแล้วไปทางไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมครับไปทางไหน โอเคครับเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ใบชะอมมะกรูดมะนาว <laughs> ให้กับช่องของพี่น็อตด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ ไปเลยตึงๆสวัสดีครับ